มีเรื่องแจ้งให้พี่น้องได้ทราบเนื่องจากว่าเพจบ่าวเพ็ชรซอยจุ๊ติดปัญหาตรงที่ว่าแชร์เนื้อหาที่เป็นความเป็นต้นฉบับน้อยทั้งๆที่เป็นคลิปของบ่าวเพ็ชรเองเฮ็ดเองนะครับสงสัยมันจะไปชนกับเพจบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่เนื่องจากว่าเพจบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่เนี่ย Facebook บ่าวเพ็ชรส่วนตัวนะครับถูกปิดเนื่องจากว่าบ่าวเพ็ชรก็วางตอบคำถามพี่น้องนะคือ Facebook มันบ่สามารถที่ตอบข้อความหรือมาวางซ้ำคือเก่าเนี่ยมันสิจับว่าเฮาเป็นสแปมมันสิบล็อก Facebook บ่าวเพ็ชรเลยดังนั้นบ่าวเพ็ชรบ่สามารถเข้าไปควบคุมเพจเก่าได้คือบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่นะพอบ่าวเพ็ชรมาสร้างเพจใหม่บ่าวเพ็ชรซอยจุ๊มันก็เลยเกิดปัญหาว่าสงสัยว่าบ่าวเพ็ชรไปลักเอาให้อีกช่องนึงของบ่าวเพ็ชรนั่นละเพจอีกเพจนึงของบ่าวเพ็ชรเองนี่แหละนะครับเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิแก้ปัญหาจังไดบ่ให้มีสร้างรายได้เลยสร้างรายได้เฉพาะคลิปรีวเท่านั้นฉะนั้นทางเพจบ่าวเพ็ชรซอยจุ๊นี่บ่าวเพ็ชรสิลงแต่คลิปรีวเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับเนาะส่วนคลิปเต็มฝากพี่น้องแน่ว่าให้มารับชมอยู่ที่ช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานทางช่อง YouTube ถ้าเพจได้แล้วบ่าวเพ็ชรก็จะเอาค่อยเอาทยอยเอาคลิปเก่าทยอยเอาลงเอาลงเอาลงนะครับตอนนี้บ่าวเพ็ชรก็เซฟไว้อยู่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับเนาะสวัสดีพี่น้องทั้งประเทศไทยนะครับสบายดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวสิจ่าพี่น้องทั้งเวียดนาม อินโดนีเซียมาเลเซียนะครับกัมพูชา สุผู้สุคนละกันนะครับเนาะที่บ่ได้เอ่ยถึงคอมเด้อนะครับมา กับเมนูมื้อนี้นะครับ ก้อย เสือดาดไฟนะครับเนาะบ่าวเพ็ชรไปดาดพอให้มันนุ่มๆแล้วก็เอามาก้อยเด้อพี่น้องเด้อนะ นี่ บ่ดาดโดน ดาดพอน้ำตก แล้วก้อยคือจัง ก้อยเนื้อแหละพี่น้อง นี่ แข้งคมอ่ะ ผู้มักเนี่ย กินได้ผู้บ่มักก็กินบ่ได้เนาะ ขมแห้ง ผู้บางคนว่า นะ โอ้ย มันบ้านนี่เนาะ ผักข้าวนี่พร้อม สรรพคุณ ทั้งนั้น ผักข้าวตองนี่แห้งหลายพี่น้อง สรรพคุณ สะระแหน่ ปาดให้มันพอดีพอนุ่มนะครับเนาะ ไขมันล้วนๆ นะ หอมเปรย์ ข้าวเที่ยงวันหยุดสบายๆ พี่น้อง คัก เดี๋ยวมื้อหน้าสิผัดแกงโก้เสือให้ แกงโก้เสือนี่เข้าท่าคือกัน ตอนบักใหญ่ พอเฮาไปดาดถืกความร้อนมันจักหน่อยหนึ่งเนี่ย มันสิบ่หยาบเลยพี่น้อง บ่หยาบปานใด ไขมันสิละลายตัว พู้นนะ ย่างเข้าสู่หน้าฮ้อนแล้วพี่น้องเนาะ มันสิฮ้อน แมงวันก็สิหลาย ยามเฮ็ดงานฮ้อนๆ อารมณ์ก็ฮ้อน เห็นบ่พี่น้อง ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง มีสติการทำงานสู่ผู้สู่คนนะครับ ฮักกันไว้ <laughs> บ่ต้องถิ่มต้องปากัน เบื่อซ้อนมานำแล้ว พี่น้องก่อนจากกันนะครับ มีเรื่องแจ้งให้พี่น้องได้ทราบนะครับเนาะ เนื่องจากว่าเพจบ่าวเพ็ชรซอยจุ๊นี่ มันติดปัญหาตรงที่ว่ามีความเป็นแชร์เนื้อหาที่เป็นความเป็นต้นฉบับน้อย ทั้งๆที่เป็นคลิปของบ่าวเพ็ชรเองเฮ็ดเองนะครับ สงสัยมันสิไปชนกับ เพจบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าเพจบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่เนี่ย เฟซบุ๊กบ่าวเพ็ชรส่วนตัวนะครับ ถูกปิดนะครับ เนื่องจากว่าบ่าวเพ็ชรก๊อปวางก๊อปวางตอบคำถามพี่น้องนะครับ มันคือ Facebook เนี่ย มันบ่สามารถที่ก๊อปข้อความมาวางซ้ำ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 คือเก่าเนี่ย มันสิจับว่าเราเป็นสแปมนะครับ มันสิบล็อก Facebook บ่าวเพ็ชรเลยนะครับ ฉะนั้นบ่าวเพ็ชรสิบ่สามารถเข้าไป ควบคุมไปของเพจเก่าได้ คือบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่นะ เพราะบ่าวเพ็ชรมาสร้างเพจใหม่นะครับ เป็นเพจ บ่าวเพ็ชรซอยจุ๊ นะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาว่าสงสัยว่ามันคิดว่า <laughs> บ่าวเพ็ชรไปลักเอาให้ อีกช่องหนึ่งของบ่าวเพ็ชรนั่นละ เพจอีกเพจหนึ่งของบ่าวเพ็ชรเองนี่แหละนะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิแก้ปัญหาจั่งใดนะครับ ตอนนี้ นะครับ มันบ่ให้ โฆษณาเลยนะครับ บ่ให้มีสร้างรายได้เลยนะครับเนาะ จะสร้างรายได้เฉพาะคลิปเรียวนะครับเนาะ คลิปรีลเท่านั้น นะครับเนาะ ฉะนั้น ทางเพจบ่าวเพ็ชรซอยจุ๊นี่ บ่าวเพ็ชรสิลงแต่เพจที่เป็นคลิปรีลเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ส่วนคลิปเต็มนะครับ ฝากพี่น้องแหน่ว่าให้มารับชมอยู่ที่ ช่อง บ่าวเพ็ชร คอสะพานทางช่อง YouTube นะครับเนาะ นะ ถ้าเพจใช้ได้แล้ว โอเค ผ่านแล้วนะครับ บ่าวเพ็ชรก็สิ แก้ไขแล้ว บ่าวเพ็ชรก็สิค่อยเอา ทยอยเอาคลิปเก่าที่บ่ทันได้เอาลงน่ะ ทยอยเอาลง เอาลง เอาลงนะครับ ตอนนี้บ่าวเพ็ชรก็เซฟไว้อยู่นะครับเนาะ แล้วก็แก้ไขนะครับ คลิป ที่ลงแรกๆพุ้นน่ะนะครับเนาะ พี่น้องอาจจะเห็นว่าบ่าวเพ็ชร เอ้า คือ เฮ็ดไปแล้วคือเอามารอบใหม่อีกมารีใหม่อีกนะครับเนาะก็ย้อนว่าบ่าวเพ็ชรเอามาแก้ไขเพื่อว่ามันได้นะพี่น้องเนาะ นะ อ๋อขอบคุณนะครับแจ้งให้พี่น้องได้ทราบนะครับเนาะเรื่องคลิปเต็มให้ไปเบิ่งอยู่พุ่นเด้อไปเบิ่งช่อง YouTube เด้อฝากพี่น้องทางเพจ Facebook นำนะครับเนาะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณคือเก่าล่ะพี่น้องขอบคุณกำลังแรงใจคือเก่านะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทือพี่น้อง